อารุณสวัสดิ์ทุกท่านที่ติดตามมาดูคลิปผมกันนะครับวันนี้อยู่กับดิวเช่นเคยครับในแบบบอกทางด้านของ Terraria Clicker นะผมก็วันนี้เป็นแบบเราจะมารีวิวแบบที่ผมเล่นกันนะครับซึ่ง map นี้ครับเป็น map แนว Terraria ผู้ชมก็คือเอาเกม Terraria จากใน Steam ครับมาอยู่ใน Roblox เนาะซึ่งแบบนี้เขาจะเป็นแนวกดคลิกนะครับกดคลิกทำการอ่ากดคลิกตีมอนเอาเอาของจากมอนไปซื้อของผู้ชมอ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่นดูนะครับว่ามันเล่นไงเนาะจะมาเป็นการรีวิวนะครับผมอ่า เมื่อกี้นะผมจะเป็นหน้าเลือกไฟล์เป็นนะครับเป็นหน้าโหลดไฟล์เนาะเป็นหน้าไฟล์ที่แบบเอาไว้เลือกว่าอันนี้คือไฟล์เกมไฟล์แรกอันนี้ไฟล์เกมไฟล์สองเนี่ยผู้ชมอ่าประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดเข้ามานะครับก็จะมีตรงนี้ผู้ชมนี่เมื่อกด play เข้ามาก็จะมีเป็นหน้าชื่อเป็นหน้าเกมเนาะ Terraria Clicker เวอร์ชันนะครับมี Start เครดิต เครดิตก็ผู้สร้างอ่ะผู้ชม แล้วก็ option นะครับผมซึ่งจะต้องไปเติม วี ไอ พี นะครับผมจะได้นะครับ อ่าบอกเลยว่าอืมนะครับผม แล้วก็จะมีโหมด normal มี expert นะครับอันนี้ อันนี้ล็อกอยู่นะครับไม่แน่ใจเนาะ ซึ่งอ๋อจะต้องผ่าน expert ทั้งหมดก่อนนะอันนี้ก็คือต้องจะกำหนดเฟสก่อนอันนี้คือแบบเป็น expert ได้ผมเดี๋ยวเรามัน normal เนาะซึ่ง normal ก็จะเนี่ยคุณผู้ชมนี่ปรับได้ครับ normal expert อ่ะอย่างนี้คุณผู้ชมนี่ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะผมอ่า ชิปชิปอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตของเกมเลือก normal ก่อนเนาะซึ่งไอ้ตรงนี้ครับเราไม่สามารถกลับมาแก้ได้นะครับยกเว้นที่ว่าเราจะออกเกมเข้าใหม่ผมจะไม่ผิดเนาะอ่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีแล้วกดเข้าไปในเกมครับกด play นี่ นี่ ผู้ชมหน้าเกมก็จะเป็นอย่างนี้ผู้ชม หน้าเกมครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะกันนี่ผู้ชมหน้าเกมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นแบบแนวพิกเซลผู้ชมแล้วก็จะมีอ่ามอนนะครับเกิดตรงนี้เนาะซึ่งก็เราก็ให้เรามาทำการกดคลิกตีนะครับผมตีมาเลยนะครับตีมอนนะครับเออ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับว่า ไอ Terraria Clicker มีส่วนอะไรบ้างนะผมส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนฝั่งซ้ายมุมบนเนาะจะเป็นทางด้านของ inventory เรานะครับผมก็จะบอกว่าในตัวเรานั้นมีวัตถุดิบมีไอเทมอะไรบ้างนะผมซึ่งไอเทมพวกนี้นั้นเอาไว้ในการ craft เอาไว้ในการเอ่อเสกบอสหรือว่าอะไรก็ได้คุณผู้ชมประมาณนี้เนาะข้างๆกันนะครับก็จะเป็นด้านของอ่าช่องใส่ inventory ช่องใส่พวกของไอที่เก็บของนะผม <laughs> แบบไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าอะไรนะ inventory อ่ะพวกของสวมใส่คุณผู้ชมเพิ่ม damage เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่า ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องนี้ครับจะเป็นช่องใส่อาวุธเนาะซึ่ง <laughs> เกมไอ map ไอ map นี้นะครับก็จะมีอาวุธแบบอ่าเป็น melee กับ summon นะครับผม <laughs> ก็คือ summon ตัวออกมาช่วยตีกับ melee จ๋าๆให้เรากดต้องกดอย่างเดียวคุณผู้ชมอ่า ช่องต่อมานะก็จะเป็นชุดเกราะใส่เกราะนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็สามารถไปใส่เกราะได้นะครับเพิ่มเลือดเพิ่มเอ้ยเพิ่มเกราะแล้วนะครับ <laughs> ถ้ามันรู้สึกขึ้นแล้วก็มีเกราะเอาไว้กัน damage จากบอสนะครับผมอ่า แล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นบอกบอกเวลาเนาะอันนี้ก็เป็นกลางวันนะครับ day อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับระหว่าง Dynamic กับ Lighting นะครับ Dynamic ก็จะเป็นโลทรงอย่างนี้เนาะ Lighting ก็จะเป็นทรงแบบ <laughs> อย่างนี้ผู้ชมเออก็เลือกปรับได้ตามใจชอบผมเลือก Dynamic ผมชอบมากกว่า แล้วก็ข้างล่างตรงใต้เนี่ยครับจะเป็นการบอกว่าเงินเรามีเท่าไหร่ coin เนาะตอนนี้ผมมีหกแสนครับผมแล้วก็ พอ total kill นะครับคือยอด kill รวมทั้งหมดนะครับ <laughs> ผม kill ไปหมื่นหกนะผมแล้วก็ไอเทมนะครับก็คือเป็นประเทศเป็นประเภทไอเทมที่เราเอามาไว้ชี้นะครับผมใน inventory เนาะอ่าซึ่ง <laughs> นี่ผู้ชมนี่มันสามารถเลื่อนลงได้นะครับนี่ มันสามารถเอาเมาส์นะครับไปชี้นี้แล้วก็ไอเมาส์กลางนะผมเลื่อนลงไปดูได้นะครับว่า เรามีของอะไรบ้างนะผมนี่ก็จะมีของให้เราเลือกดูให้อะไรคุณผู้ชมอ่ะอันนี้จะเป็นโซน inventory โซนต่างๆเนาะ เรามา ที่อยากจะแนะนำต่อก็คือข้างล่างนี่คุณผู้ชม อันนี้โซนข้างล่างก็จะเป็นโซนเมนูเอาไว้ activate เอาไว้แบบพวกทำกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยอันแรกนะครับมันจะเป็นทางด้านของ mining นะครับผมนี่ เมื่อกดเข้าไปมันจะเป็นการ warp นะครับผมมันจะ warp เราเข้ามาในตรงเหมืองนะครับผมซึ่งปกติ Terraria เราจะต้องไปขุดเหมืองเพื่อไปหาแร่เนาะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเราเข้ามาเหมืองคุณผู้ชมแล้วก็มากดคลิกเงี้ยคุณผู้ชมนี่กดคลิกแปะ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 นะครับผมให้หินมันแตกเนาะพอหินมันแตกมันก็จะ drop ของมานะครับผมเข้ากล่องนี้เนาะซึ่ง อันนี้คือที่ผมขุดนี่คือเป็นเปล่าๆนะครับซึ่งบอกเลยว่านานมากเพราะฉะนั้นผู้ชมผมแนะนำว่าให้ผู้ชมมาครับที่ขุดตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ก็จะมีที่ขุดนะครับซึ่งที่ขุดนะครับก็จะใช้แร่ต่างๆวัตถุดิบต่างๆในการ craft นะครับที่แตกต่างกันออกไปเนาะรวมถึงบอก stat ได้ว่ามันพลังเท่าไหร่ใช้เวลาในการคลิกรอบนึงเท่าไหร่แล้วก็ใช้ตังค์เท่าไหร่นะครับผมอ่า ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็บอกชื่อนะครับผมนี่ สามารถมา craft ได้นะผมนี่กดตรงนี้เนาะกดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายเลือกดูนะครับแล้วก็กด นี่สมมติผมมีนี่อ่ะผมใช้นี้ นี่ เมอร์เมอร์เทน pickaxe นะผมก็คลิกไปแปะอย่างนี้อ่ะพอขุดเสร็จนะครับก็จะได้พวกแร่ต่างๆนะครับผมใน biome นะคุณผู้ชมก็คือ map ไอเกมแบบนี้นะครับมันนับมัน ขึ้นตาม biome นะครับสำหรับไอไมเนาะซึ่งถ้าเราอยู่ biome ไหนไมของที่นั่นก็จะเป็นของ biome นั้นนะครับ แร่ที่ได้ก็จะมาเป็น feel นั้นนะครับผมมา ซึ่งที่ขุดก็สามารถ craft ได้เลยคุณผู้ชมถ้าเรามีของวัตถุดิบพอนะครับซึ่ง ส่วนสุดก็จะมีเป็นของ Solar Flame นะครับผมอ่า Solar Flame Pickaxe นะครับผมอ่า ซึ่งนี้ก็สามารถกด exit ปิดได้แล้วก็ออกจากมาวิธีการออกจากเหมืองนะครับก็จะเป็น exit mine เนาะอ่า จะเป็นมาร์ออกมานะครับผมอืม อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นระบบกลางวันกลางคืนนะผมซึ่งระบบกลางวันนะครับก็ สามารถระบบกลางวันกลางคืนส่งผลอะไรผู้ชมระบบกลางวันกลางคืนนะครับส่งผลอย่างแรกก็คือการเกิดของมอนแต่ละประเภทนะครับเพราะว่าใน Terraria เกมปกติครับคือช่วงเช้ามอนจะเกิดอีกแบบนึงช่วงกลางคืนมอนก็จะเกิดอีกแบบนึงครับผมแล้วก็ สิ่งที่พิเศษของไอ้แบบนี้อย่างหนึ่งก็คืออ่าที่ผมไม่ค่อยที่ผมไม่ค่อยนะเท่าไหร่แต่แต่มันก็มีผู้ชมก็คือการที่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะครับเราไม่สามารถเดินทางข้ามโวได้ครับก็คือเราไม่สามารถเดินทางไป biome อื่นได้นะครับยกเว้นจะตอนเช้านะครับผมหรือว่าเรามี accessory ในการข้ามนะครับถึงจะสามารถทำได้นะแต่ถ้าไม่มีคือเราไม่สามารถข้าม biome เลยคุณผู้ชมเราจะต้องอยู่ biome นี้ไปจนกว่ามันจะเช้านะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ต่อมาครับช่องสอนครับก็จะเป็นนี่นะ อันนี้ก็จะเป็น weapon นะครับผม ซึ่งเป็นอาวุธเนาะซึ่งเราสามารถ craft ได้นะครับผมโดยที่เราเอาเมาส์นะครับไปกดตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็กดคลิกตรงนี้คุณผู้ชมนี่เดี๋ยวนะ เอาค้างไปเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อกดนี่ไงเป็นครับผู้ชมนี่ครับอ่ะเอาเมาส์ไปคลิกพวกนี้นะครับผมแล้วมันก็จะบอกนะครับว่าใช้ของอะไรในการ craft เนาะชื่อบอก damage ทำได้อัตราคริแล้วก็ เกมนี้นะครับมีเลเวลที่มีเลเวลด้วยนะครับผมซึ่ง เลเวลก็จะอยู่ตรงนี้ครับนี่จะอยู่ด้านใต้นี่เนาะจะบอกโอ้ โอ้บอสเกิดนะครับผมนี่ ซึ่งก็ไม่ขนาดผมหรอกตายนะครับผมอ่ะ ซึ่งการที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวค่อยบอสค่อยว่ากันอืม <coughs> ซึ่งไอ้ตรงฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นอาวุธเนาะซึ่งเราสามารถดูรายละเอียดของมันได้นะครับว่าเออมันใช้อะไรในการ craft บ้าง ให้ damage เท่าไหร่อัตรา crit เท่าไหร่แล้วก็เราต้องมีเลเวลเท่าไหร่ในการที่จะใช้มันได้นะครับผมซึ่งเลเวลก็จะอยู่ข้างล่างนี้ครับผมนี่ <laughs> นี่ผมตอนนี้ผมเลเวลแปดสิบสี่เนาะซึ่งถามว่าเลเวลก็จะได้ได้จากไหนครับเลเวลก็จะได้จากการฆ่ามอนเนี่ยผู้ชมนี่ <laughs> ฆ่ามอนนะครับแล้วก็เงินนะครับก็ได้จากการฆ่ามอนเนาะส่วนไอเทมพวกนี้ก็ได้จากการฆ่ามอนใน biome ต่างๆที่มันกำหนดไว้นะครับคุณผู้ชมอ่า ซึ่งอันนี้ก็จะมีของตั้งแต่ melee ธรรมดากระจอกง่ายๆอย่างเช่นไอ้ wooden wooden sword นะครับคือดาบไม้ธรรมดาเนาะแล้วก็เป็นดาบทองนะครับผมแล้วก็ <laughs> เป็นทางด้านของตัว summon นะครับที่เราที่ผมแบบแนะนำว่าไอเกมแนวคิงนะเอา summon ดีกว่าคุณผู้ชม <laughs> เอา summon นะครับในการมาช่วยตีครับจะได้ง่ายเนาะเพราะว่าถึงแม้เราเสก summon ครับแล้วก็เอาไอ้คาถา summon เนี่ย <laughs> ตีมอนได้อีกหรือผู้ชมโคตรโหดอ่ะเออ นะครับก็จะเป็นอาวุธเนาะคร่าวๆไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็ครับตามที่มันต้องการแล้วก็ใช้เงินหาเงินตามที่มันต้องการนะผมมา ต่อมานะครับก็จะเป็นเมนู armor นะครับผมเป็นชุดเกราะเนาะซึ่งชุดเกราะนะครับก็จะเหมือนวิธีการทำก็คือเหมือนกับดาบเลยก็คือไปหาวัสดุวัตถุไอ้วัตถุดิบ ตามที่มันกำหนดนะครับโดยที่มันจะให้ด้านของ shield point นะเป็นเกราะโล่เนาะ เป็นเกราะนะครับค่าเกราะมาแล้วก็มี damage ดีมี reduction นะครับผมก็คือลด damage เนาะครับผู้ชมแล้วก็มีเลเวลที่ต้องการนะครับกับเงินเนาะโอเค ซึ่งวิธีการ craft ก็คือมากดตรงคอเนี่ยผู้ชมแล้วก็สามารถกดเลือกใช้เลยสมมติว่าผมจะเอาอันนี้ <laughs> นี่ผมใช้นี่ผู้ชม <laughs> ผมใช้เป็น summon นะครับชุดนี้เนาะเดี๋ยวผมเลือกอาวุธก่อนผมลืมผู้ชมอาวุธตอนนี้นะครับผมใช้เป็นทางด้านของอา ไหนไหนวะนี่ผู้ชม Arctic Staff นะครับเป็นตัวเสกของไอ้นี่ เสกมาผมนี่ผมฟันปุ๊บนี่มันจะมี summon นี่มาช่วยเราตีนะครับ ซึ่ง <laughs> ถ้ามอนมันเลือด <laughs> ถ้ามอนมันเลือดเยอะพอมันจะตีแต่ถ้าเลือดไม่เยอะพอก็คือมันจะโดนตีตายก่อนครับ <laughs> ประมาณนั้นเนาะชุดเกราะก็ครับอะไรผู้ชมประมาณนี้ ต่อมาครับก็จะเป็น potion นะครับผมซึ่งเกาะครับตามพวกนี้ผู้ชมซึ่ง potion แต่ละอันก็จะมีค่าที่มันบอกนะครับว่าเราจะได้อะไรจากการที่เรากิน potion นี้จะใช้ของสิ่งนี้นะครับผม <laughs> เป็นจมูกแทนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ potion นี้นะครับจะไว้ใช้ในจังหวะที่ตีบอสนะครับซึ่ง <laughs> บอสมันก็จะถ้าแบบตามธรรมชาตินะครับผมบอสมันจะมีโอกาสสุ่มเกิดนะครับทั้งกลางวันกลางคืนนะครับซึ่งก็แล้วแต่เงื่อนไขของบอสแต่ละตัวนะครับว่าจะเกิดกลางวันหรือกลางคืนนะครับอย่างเช่น King Slime ที่คุณคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ครับก็คือมันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะครับผมไม่ได้เสกเนาะ ซึ่งไอของพวกนี้นะครับของส่วนใหญ่ในนี้นะจะต้องเอาไปใช้ในตอนที่ว่าเราสู้กับบอสนะครับผมตอนที่เราสู้มอนแบบนี้คือมอนไม่สามารถตีเรากลับได้ครับผม <laughs> แต่ตอนบอสคือมันจะมีเราจะโดนตีกลับได้นะครับอ่าประมาณนั้นนะฮะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น accessory เนาะของสวมใส่ซึ่งก็ต้อง craft เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วก็แต่ละของสวมใส่ก็จะมี stat ที่แตกต่างกันออกไปนะครับสามารถไปหาอ่านกันได้นะครับผมอ่า ต่อมานะครับผมระบบไกด์นะครับผม <laughs> ระบบ เอ็น พี ซี เนาะซึ่งตอนนี้ครับผมเห็นมี เอ็น พี ซี แค่สามตัวนะครับคือผมไม่ชัวร์ว่ามันมีเยอะกว่านี้หรือเปล่าแต่ที่ผมเล่นตอนนี้ครับมีสามตัวนะครับมี Merchant Goblin Traveling Traveling นะครับแล้วก็ไอ้ไกด์นะครับผมอ่า Merchant นะผมตามชื่อนะครับเอาไว้ซื้อของหรือวัสดุวัตถุดิบที่เราต้องการนะครับโดยที่เราต้องการต้องเอาเงินนะครับไปซื้อเขาเนาะ <laughs> หรือว่าเราจะเอาของที่เรามีนะครับในพวกเนี้ย inventory นะครับมาขายเพื่อแลกเป็นเงินก็ได้ผู้ชมอ่าซึ่งได้อัตราการแลกเปลี่ยนหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันผู้ชมโดยที่ เราจะ สามารถซื้อได้ทีละสิบห้าชิ้นนะครับผมอ่าต่อการ cooldown หนึ่งครั้งนะครับผมอ่าถ้าซื้อครบสิบห้าร้านค้าก็จะ cooldown ไปนะครับประมาณ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบวินะครับประมาณนั้น หรือไม่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบวินะครับประมาณสองนาทีถึงสองนาทีครึ่งนะครับผมจำไม่ผิดอ่ะผมซื้อเลยกันนะสมมติผมซื้อ slime ยุคนี้ครับ นี่ <laughs> มันจะมี Dew Made นะครับก็คือสามารถซื้อได้ ทับสิบห้าครับคือซื้อได้สิบห้ารอบเนาะกดไปชมนี้ <laughs> อ่า นี่ครับผมร้านก็จะปิดนะครับแล้วก็จะรอ spawn แล้วก็จะรอให้เราซื้อใหม่รอบหนึ่งร้อยยี่สิบวินะครับผมซึ่งของนั้นก็จะมีเหมือนเดิมกับรอบก่อนในนี้ครับผมอาหารนะครับ โอ้แล้วก็มีอีเวนต์ด้วยช่วงนี้มีอีเวนต์นะครับต่อมาก็จะเป็นทางของ เอ็น พี ซี อ่า Goblin Trader นะครับก็จะเป็นทางด้านของ Enchant เนาะให้เราทำการกดเอาเลือกอาวุธที่ต้องการนะครับแล้วก็กด G บวกนะครับผมก็เหมือนกับเกม Terraria ผู้ชม Reforge นะครับจนกว่าจะได้ค่าที่ดีสุดที่ต้องการนะครับซึ่ง <laughs> ค่าที่ดีสุดนะครับคือบวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับส่วนค่าแย่สุดคือลบ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งโคตรแย่ แย่จริงผู้ชมอ่านนะครับอ่า ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นไกด์นะครับผม <laughs> ซึ่งในเกม Terraria ปกติครับไกด์คือเอาไว้ถามเฉยๆว่ามันทำยังไงแล้วก็ช่วยเราตีนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราไม่ถามแล้วล่ะเพราะเราเรียนรู้เป็นหมดแล้วชม แต่ใน ทางด้านของแบบนี้นะครับ <laughs> ไกด์นะครับก็จะคือ summon <laughs> ดีๆของเรานี่เองคุณผู้ชม summon ดีๆของเรานะครับในการช่วยตีนะครับผมเนี่ย summon นะครับมันจะตีนะครับโดยที่ยิ่งเราอัปเกรดมันนะครับไปยิ่งเวลสูงๆนะครับมันจะยิ่ง damage แรงแล้วตีไวขึ้นนะครับผมโดยที่ <laughs> วิธีการอัปเกรดนะก็ต้องขึ้นอยู่ที่ว่ามันต้องการของอะไรบ้างครับเช่นเลเวลนี้อ่ะมันต้องการในนี้แร่ biome <laughs> corrupt นะครับร้อยอันโคบอลร้อยอันแล้วก็ chlorophyte ร้อยอันนะครับผมในการ อัพเลเวลขึ้นไปเลเวลสามสิบสามนะครับผมอ่า ซึ่ง damage แล้วก็ attack speed จะดูได้ตรงข้างๆมาเลยนะครับนี่ attack speed ศูนย์จุดสามห้า วิแล้วก็ damage สี่ร้อยเก้าสิบนะครับผมอ่าประมาณนั้น หมดแล้วสำหรับ เอ็น พี ซี ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ ที่ craft เรียกบอสนะครับผมอ่า ซึ่งก็ <laughs> เอาไว้เรียกบอสแหละ <laughs> ไม่มีอะไรมาชมซึ่งก็ต้องไปอ่านรายละเอียดนะครับว่าบอสแต่ละตัวเกิดในช่วงไหนสามารถเกิดในช่วงเช้าได้ไหมหรือเกิดได้แค่ช่วงกลางคืนแล้ว เกิด biome ไหนนะครับผมก็ต้องอ่านข้อมูลเอาตรงที่มันระบุนะครับแล้วก็เราก็ต้องใช้เลเวลที่ ถ้าเลเวลเราไม่ถึงเราก็ไม่สามารถ craft ได้นะครับถ้าเลเวลถึงเราสามารถ craft ได้นะครับก็ใช้ตังค์นิดหน่อยนะครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญอีกสิ่งนะครับที่คุณผู้ชมพอจะรู้นะครับคือทางด้านของนี่ครับผู้ชม <laughs> นี่ก็คือเอาไว้เป็นสมุดแล้วครับเป็นคลังความรู้เนาะซึ่งคลังความรู้ตรงนี้ครับเป็นเอ่อเอาไว้ดูว่า monster ที่เราตีนั้นมันคือตัวอะไรให้เงินเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่นะครับผม เอ็กซ์ พี เท่าไหร่แล้วเราฆ่าไปกี่ตัวนะครับแล้วมันคืออะไรแล้วมัน drop อะไรบ้างผู้ชมอ่ะซึ่งมันจะนำตั้งแต่ monster ธรรมดาใน biome ทุก biome นะครับจนถึงจนถึงอีเวนต์ของในเกมที่เล่นเช่น Blood Moon Pumpkin อ่ะ King Slime อีกแล้วอันนี้ผู้ชมนี้เกิดตามตามธรรมชาตินะครับซึ่งมันตายแล้ว มันตายแล้วผู้ชม นะครับเออช่างมันไปไปนะครับผมนี่ทุกการฆ่าบอสได้ก็จะ drop เอ็กซ์ พี drop เงินแล้วก็ drop พวกรางวัลนะผมอ่า ซึ่งใน <laughs> ชั้นนี้นะครับก็จะรวมถึงข้อมูลอีเวนท์ที่ monster ในอีเวนต์ drop อะไรบ้างแล้วก็รวมถึงบอสด้วยนะครับว่าอ่าบอสแต่ละตัวที่เราฆ่านะครับเช่นนี่ King Slime เรียกผู้ชมเลือด สองพัน ได้ เอ็กซ์ พี สองร้อยห้าสิบ เงินหนึ่งร้อยห้าสิบนะผมแล้วก็ drop นะของ slime หนึ่งถึงห้าสิบอันนะครับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือ drop ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ drop ทอง หนึ่งถึงสิบ อัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า ซึ่งบอสทุกตัวนะครับจะบอกอย่างนี้หมดเลยนะครับผม โดยที่เงื่อนไขเดียวนะครับคือ เราจะต้องเคยจัดการมันสักรอบนึงก่อนนะครับ ถ้าไม่เคยจัดการมันสักรอบนะครับ มันจะไม่โผล่ในหน้าสมุดให้เราดูนะครับ ว่ามัน drop อะไรบ้างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมอนหรือบอสหรืออะไรก็ช่างนะผมต้องเราต้องจัดการมันสักรอบนึงนะครับ อย่างน้อยเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นระบบเอ่อ global leaderboard นะครับ ก็จะเป็น <laughs> เอาไว้ดูนะครับว่าใครเวลเท่าไหร่นะซึ่งมันจะ refresh ทุกห้านาที ซึ่ง <laughs> บอกเลยว่าแต่ละคนแม่งโคตรเวอร์อะ normal พันห้า expert แปดพัน ฮะ master พันเอ็ดโอ้โหพันเจ็ดกูจะบ้าไอ้พันเอ็ดนะครับผมเป็น leaderboard เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมของเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะ ต่อมาอะไรดี ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ผู้ชมนี่ทางขวาล่างนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของที่ไว้ warp warp world เนาะ ซึ่ง world นะครับก็จะมีตั้งแต่ Forest Desert Snow Biome นะครับ The Corrupt Jungle Underground Jungle Dungeon Underworld Hollow Underhollow เอ้ย Underground Hollow นะครับผม Jungle Temple Ocean Pumpkin Moon Vortex Arena Nebula Stardust Solar แล้วก็ The Lord Domain นะครับผมอ่า ซึ่งนี้จะเป็น world ทั้งหมดใน map นี้ที่มีนะครับผมถึงเวลร้อยเนาะคุณผู้ชม แต่เวลมากกว่านี้คือจะเป็นเหมือนไอ้ leaderboard ผู้ชม เวลพันห้าผู้ชมไปทำไมขนาดนั้นวะนั่นแหละผู้ชม อ่า แล้วก็ตรงนี้จะมีเลือกทีมนะผมเหมือน Terraria เลยเนาะก็จะมีแดงเขียวน้ำเงินเหลืองนะผมเลือกทีมได้ครับใครอยู่ทีมเดียวกับเราก็เห็นกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เลือกทีมเราก็จะเห็นทุกคนเนาะ ถ้าที่ผมเห็นนะครับ จะเป็นทีมเดียวกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับจะมีตรงนี้เนาะผู้ชมที่เมาส์ชี้นะครับ เป็นอีเวนต์ต่างๆ ที่ จะมีโอกาสเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งบางอีเวนต์เราไม่สามารถเลือกได้นะครับเราต้องแบบให้มันรอเกิดเองผู้ชม <laughs> ถึงอีเวนต์นั้นจะมานะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นค่าพวก <laughs> ไอ้พวกอะไรนะ พวกค่า buff ต่างๆ ของในเกมนี้ครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะ ผมก็เลยแบบ เออ ไม่รู้ว่าทำไมทำยังไงถึงจะได้นะ ซึ่งตอนนี้ผมตอนนี้ก็ผมเวลแปดสิบสี่แล้วผมซึ่ง ก็ <laughs> ผมอยู่ในหนึ่ง Ocean นะผมเวลแปดสิบหกนะครับถึงจะไป Pumpkin Moon เนาะ ก็นี่จะเป็นระบบทั้งคร่าวๆ <laughs> แล้วกันผมไม่ขอชัวร์แล้วกันผมไม่ขอพูดว่าทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมยังคิดว่ายังมีพวกไอเทมวิธีการ craft ของพวกระบบไอบอสพวก <laughs> ด่านต่างๆผู้ชมหรือพวกไอกัดดาการ drop นะครับที่ผมยังไม่รู้ขนาดผู้ชมก็จะเป็นการรีวิวแบบนี้คร่าวๆนะครับสำหรับเกม Terraria Clicker นะผมก็ใครอยากเล่นแบบนี้ครับก็จะทิ้งลิงก์ใต้ description ผมก็มาลองเล่นกันได้นะครับ ก็ใครชอบแบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากช่องเราผมก็อยากผมรีวิวแบบไหนไงสามารถคอมเมนต์กันได้ครับซึ่งผมก็อันนี้ก็เป็นแบบที่ผมเล่นจริงๆนะครับ ก็คือผมเล่นจริงๆผมเลยรีวิวได้นะครับ ว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะโดยรวมผมคิดว่ามันเป็นแบบที่สาย เอ เอฟ เค ค่อนข้างดีครับถ้าเราแบบ <laughs> เลือก summon นี้แล้วก็ไออัพ เอ็น พี ซี Guide อะให้มันเลเวลเยอะคุณผู้ชมมันจะเป็นประโยชน์มากเลยครับในการฟาร์มเงี้ยฟาร์มของเพื่อเอาไป craft อะไรสักอย่างหรืออะไรเงี้ยคุณผู้ชมหรือฟาร์มเงินฟาร์ม scroll ฟาร์มเวลคุณผู้ชมเออมันจะดีดีมากเลยนะครับอ่า ก็เป็นแบบหนึ่งสำหรับคนที่ <laughs> ไม่อยากแบบขี้เกียจไปเล่น Terraria เกมหลักก็มาเล่นในนี้ได้นะครับผมซึ่งเกมนี้ก็คนเล่นอาจจะไม่ค่อยเยอะแต่เกมมันโดยรวมมันก็ดีนะครับดีค่อนข้างดีนะครับผมก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับซึ่งที่ทำแอนด์วีเดย์ผมไปไปทุกคนไปละบ๊ายบาย